วันพั้นแมนหมัดที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คิงปะทะอะตอมิกซามูไร คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปเจอความจริงครับว่าคิงแข็งแกร่งขนาดไหน ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิตใจผมก่อน แล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งครับกับวันพันแมนตอนใหม่ล่าสุดมาแล้วนะหมัดที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าหน้าปกในตอนนี้ก็จะเป็นรูปของน้องยูตะที่กำลังจ้องหน้าคุณต้าอยู่ปิ๊งปิ๊งเปล่งประกายให้กันอยู่นะครับเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดว่าน้องยูตะนั้นมองเพื่อนๆอยู่นะตอนนี้กำลังสบตา ตอนนี้กำลังสบตากับคุณต้านะจริงจังเหลือเกินครับผมเนี่ยวันพันแมนหมัดที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเนื้อเรื่องโดยอาจารย์วันวาดโดยอาจารย์มูราตะคิงปะทะอะตอมิกซามูไรหลังจากที่อะตอมิกซามูไรได้เดินเข้ามาหาคิงพูดทักทายราวกับว่าจะมีเรื่องกับคิงนั้นหลังจากนั้นเพียงไม่นานทุกคนก็ได้ยินเสียงคิงเองจิ้นดังกึกก้องคำรามไปทั่วร้านชูชิราวกับว่าคิงพร้อมที่จะต่อสู้กับอะตอมิกซามูไรแล้วในช่วงเวลานี้เหล่าลูกศิษย์อะตอมิกซามูไรตื่นตระหนกเพราะเพิ่งจะเคยได้ยินเสียงคิงเองจิ้นดังกึกก้องก้องหูของตัวเองมันดังกระแทกหูของทุกคนราวกับว่าเป็นเสียงลำโพง surround บวกดอบี้สิบสามตัวสิบสี่ตัวก็ได้มันดังกึกก้องหูแฮบหนัวส่วนทางด้านอะตอมิกซามูไรก็แสยยิ้มออกมาเล็กน้อยและก็พูดกับคิงอีกว่าว่ายังไงคิงจะไปงัดกันข้างนอกหรือจะซัดกันที่ตรงนี้คิงฉันเนี่ยเฝ้ารอและอยากจะรู้เหลือเกินว่านายจะแข็งแกร่งสมชื่อหรือเปล่าเอาตรงๆเลยนะฉันไม่เคยเห็นนายต่อสู้กับตาเลยสักครั้งเพียงแค่อะตอมิกซามูไรพูดจบประโยคเท่านั้นคิงก็เริ่มขยับตัวมีปฏิกิริยาแปลกๆและหลังจากนั้นคิงก็ทุบหน้าอกของตัวเองตุ๊บตุ๊บตุ๊บส่วนทางด้านอะตอมิกซามูไรที่เห็นคิงทุบหน้าอกก็ตกใจสุดขีดเพราะตัวเองไม่ทันจะตั้งรับการโจมตีของคิงนี่มันจะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรในระหว่างที่ทุบหน้าอกนั้นคิงก็ใช้ตะเกียบของตัวเองตั้งท่าพร้อมจะตั้งรับการโจมตีของอะตอมิกซามูไรอะตอมิกซามูไรเนี่ยถึงกับเอ๋อไปเลยทีเดียวครับส่วนทางด้านลูกศิษย์ของอะตอมิกซามูไรก็ถึงกับตกใจสุดขีดเช่นเดียวกันเพราะคิงกำลังจะต่อสู้แล้วและการต่อสู้ระหว่างคิงกับอาจารย์ของพวกเขานั้นคิงใช้เพียงตะเกียบคู่เดียวเท่านั้นเองเมื่ออะตอมิกซามูไรเห็นคิงตั้งท่าที่จะต่อสู้กับตัวเองนั้นอะตอมิกซามูไรก็เลยตั้งสติตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับและแสยยิ้มออกมาพูดกับคิงเล็กน้อยมันคงไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าขานต่อๆกันมาแล้วสินะถึงความแข็งแกร่งของนายการที่นายจะใช้ตะเกียบเพียงคู่เดียวต่อกรกับฉันนั้นสุดจัดอันนี้ผมเติมเองอะ โหดสุดอะเพื่อนๆ อธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เข้าใจการที่อะตอมิกซามูไรนั้นเข้ามาพูดคุยกับคิงและท้าคิงต่อสู้ ในช่วงนั้นคิงก็ตกใจกับคำพูดของอะตอมิกซามูไรเลยเผลอกลืนชูชิหล่นลงไปที่คอ จนทำให้คิงนั้นต้องทุบหน้าอกของตัวเองเพื่อจะทำให้ชูชินั้นหลุดออกมาจากคอของตัวเองครับหายใจไม่ออก และในจังหวะนั้นเนี่ยคิงก็ยกตะเกียบขึ้นมาพอดีครับไม่ได้ยกต่อสู้นะ ยกขึ้นมาเฉยๆนี่แหละแต่มันก็ทำให้อะตอมิกซามูไรและเหล่าลูกศิษย์ของเขานั้นมโนไปเองครับว่าคิงนั้นกำลังจะต่อสู้กับอะตอมิกซามูไรด้วยตะเกียบเพียงคู่เดียว คิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร กลับมาที่เนื้อหากันอีกครั้งหนึ่งอะตอมิกซามูไรเนี่ยเห็นทีท่าของคิงจะใช้ตะเกียบต่อสู้กับตัวเองนั้นอะตอมิกซามูไรก็เลยตั้งสติและหยุดตัวเองเอาไว้หลังจากนั้นเนี่ยได้หยิบจานที่มีแอปเปิลออกมาพร้อมกับโยนแอปเปิลนั้นไปหาคิงในระหว่างนั้นตวัดดาบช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 บด้วยความรวดเร็วและก่อนที่แอปเปิลจะถึงมือของคิงแอปเปิลก็ถูกหั่นเป็นหลายชิ้นเรียบร้อยแล้วโดยที่คิงนั้นมองตามความเร็วไม่ทันเลยครับคิงก็ตกใจแบบสุดขีดเลยแอปเปิลมันโดนหั่นไปตอนไหนส่วนทางด้านอะตอมิกซามูไรก็มองมาที่คิงอีกครั้งพร้อมกับจิตสังหารที่น่าสะพรึงกลัวและพูดกับคิงซ้ำอีกรอบว่าคิงจะออกไปข้างนอกดีๆไหมพร้อมจะฟาดฟันแล้วนะนายจะได้เจอของจริงและด้วยจิตสังหารที่อะตอมิกซามูไรแผ่ออกมาเนี่ยเหล่าลูกศิษย์ของอะตอมิกซามูไรก็รับรู้ด้วยเช่นเดียวกันครับว่าอาจารย์ของพวกเขาดูจริงจังกว่าทุกครั้งไปภาพได้ตัดมาที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งณเมืองเอ็มตอนนี้คิงพร้อมกับอะตอมิกซามูไรและเหล่าลูกศิษย์ของเขายืนประจันหน้ากันอยู่ครับดูเหมือนว่าอะตอมิกซามูไรกับคิงนั้นประจันหน้ากันอยู่ครับตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะได้ต่อสู้กันจากคำท้าของอะตอมิกซามูไรนั่นเองอะตอมิกซามูไรได้พูดกับคิงว่าเอาเลยมาวัดความสามารถกันหน่อยคิงโจมตีเข้ามาได้เลยคิดว่าฉันเป็นมนุษย์ประหลาดตัวหนึ่งก็แล้วกันส่วนทางด้านคิงที่มองอะตอมิกซามูไรอยู่นั้นก็ดูเหมือนว่าคิงกำลังจะกลัวอะตอมิกซามูไรอยู่ครับเพราะจิตสังหารที่อะตอมิกซามูไรนั้นแผ่ออกมาคิงนั้นดูเหมือนว่าจะสั่นและคิงแองจิ้นดังกึกก้องคำรามไปทั่วสวนสาธารณะคิงเนี่ยคิดในใจว่าแรงกดดันนี้มันมหาศาลเหลือเกินเจ้าหมอนี่มันจะฆ่าฉันหรือไงและก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าเจ้าหมอนี่จะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวฉันเลยและยังดึงดันที่จะมาพิสูจน์ความสามารถของฉันอีกคือตอนนี้คิงก็วิตกเช่นเดียวกันครับไม่กล้าขยับคิงยังคิดต่อไปอีกว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของคิงนั้นมันไม่มีเลยในใจของคิงอยากจะตะโกนออกมาว่าฉันขอโทษแล้วปล่อยฉันไปได้ไหมตอนนี้เนี่ยคิงเนี่ยหวาดกลัวกลัวอะตอมิกซามูไรจะฆ่าตัวเองครับแต่ในความหวาดกลัวของคิงทำให้คิงหยุดนิ่งพร้อมกับคิงแองจินที่ดังคำรามดังยิ่งกว่าเดิมเหล่าลูกศิษย์อะตอมิกซามูไรก็เฝ้าสังเกตการณ์ครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ทำให้เหล่าลูกศิษย์นั้นประหลาดใจครับคือการยืนของคิงที่เปิดช่องโหว่ช่องว่างเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะโจมตีทางด้านใดก็สามารถทำได้ง่ายๆเปรียบเสมือนคิงเป็นเพียงคนธรรมดาที่ไม่มีความสามารถอะไรเลยแต่พวกเขาก็ยังวิเคราะห์กันต่ออีกครับว่านี่ก็คือความอันตรายของคิงคิงตั้งใจที่จะเปิดช่องโหว่ให้อะตอมิกซามูไรโจมตีได้อย่างง่ายดายและหลังจากนั้นคิงก็จะจัดการอะตอมิกซามูไรในจังหวะที่อะตอมิกซามูไรเข้าไปโจมตีคิงนั่นเองครับแม่แผนการโจมตีสวนกลับของคิงนี้มันสุดยอดเหลือเกินไม่ต้องขยับไปหาคู่ต่อสู้เปิดช่องโหว่ให้คู่ต่อสู้เข้ามาหาตัวเองและพร้อมจะจัดการภายในหมัดเดียวคิง แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร หลังจากที่วิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยแล้วเหล่าลูกศิษย์ของอะตอมิกซามูไรเนี่ยก็เป็นห่วงอาจารย์ของพวกเขาทันทีครับเพราะทางด้านอะตอมิกซามูไรตอนนี้ก็ยืนนิ่งเช่นเดียวกันไม่เข้าไปโจมตีเหล่าลูกศิษย์ของอะตอมิกซามูไรก็นึกขึ้นได้ครับว่าโอ้ระดับอาจารย์แล้วน่าจะรู้ดีว่านี่คือการเปิดช่องโหว่ให้เข้าไปโจมตีอาจารย์รู้ถึงแผนการของคิงนี้ดีก็เลยไม่เข้าไปโจมตีก็เลยหยุดนิ่งไม่ขยับไหวติ่งนั่นเองตอนนี้เหล่าลูกศิษย์อะตอมิกซามูไรและน่าจะรวมถึงอะตอมิกซามูไรเนี่ยมโนเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับทั้งสองคนเนี่ยจ้องมองกันอยู่นานระหว่างอะตอมิกซามูไรกับคิงจนทำให้อะตอมิกซามูไรนั้นหงุดหงิดแล้วก็ทนไม่ไหวแล้วครับก็เลยตั้งใจที่จะเข้าไปโจมตีคิงเพราะว่าไม่ชอบยืนอยู่นิ่งๆแบบนี้เลยรับแรงกดดันจากคิงเรื่อยๆตัวนี้น่าจะเป็นประสาทแดกนะอะตอมิกซามูไรเลยพูดกับคิงว่าคิงฉันจะเข้าไปโจมตีแล้วนะนายพร้อมรับมือหรือยังรับมือในระหว่างที่อะตอมิกซามูไรกำลังจะพุ่งเข้าไปหาคิงคิงก็ตะโกนออกมาทันทีครับว่าหยุดเดี๋ยวนี้อะตอมิกซามูไรนายลืมอะไรไปหรือเปล่าวันนี้มันวันอังคารเมื่อคิงพูดจบอะตอมิกซามูไรก็ถึงกับชะงักและอึ้งไปว่ามันพูดอะไรของมันหลังจากนั้นคิงยังอธิบายต่อไปนั่นแหละที่นายยังไม่รู้ลูกศิษย์ของนายรู้เรื่องนี้ดีและคิงก็ชี้ไปที่อีไอส่วนทางด้านอีไอก็ ก็ก็งงอะว่า อีหยังวะคิงยังได้พูดออกมาอีกว่าเขาจะไม่พูดซ้ำอีกและถ้าหากจะต่อสู้กันอีกก็เอาไว้คราวหน้าและกันและคิงก็หันหลังพร้อมกำลังจะเดินจากไปส่วนทางด้านอะตอมิกซามูไรที่กำลังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะอีหยังวะมันพูดเรื่องอะไรก็รีบตะโกนเรียกคิงกลับคืนมาว่าเดี๋ยวก่อนคิงนายพูดเรื่องบ้าอะไรของนายเนี่ยคิงหยุดการเดินและหันมามองอะตอมิกซามูไรด้วยหางตาของตัวเองดูเหมือนแววตาของคิงนี่เหยียดหยามอะตอมิกซามูไรเหลือเกินพร้อมกับพูดให้อะตอมิกซามูไรได้เข้าใจอีกครั้งหนึ่งส่วนประกอบของชั้นบรรยากาศประกอบไปด้วยไฮโดรเจน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกซิเจน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นยังมีคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนมีเทนคาร์บอนฮีเลียมแคลเซียมเรดอนพาลอนและก็ส่วนผสมอื่นๆที่พูดไปนายก็คงไม่เข้าใจนายเคยเรียนมาหรือเปล่าในเรียนน้อยอะสิท่าในนั้นอะยังมีเอนกาวสันซึ่งเป็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่รู้จักอะนะซึ่งถ้ามันบวกกับโพลิดิซึมและทำปฏิกิริยากับคลื่นรังสีมันจะเกิดปรากฏการณ์และในวันพฤหัสที่ตรงกับวันที่พระจันทร์เต็มดวงนั่นมันหมายความว่าตอนเที่ยงจะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ตอนนี้มันเริ่มขึ้นแล้วนะรู้หรือเปล่าอะตอมิกซามูไรที่ฟังมาแทบจะจบแล้วก็งงว่ามันพูดอีหยังว่าไม่เข้าใจสักคำเลยและคิงยังทำสีหน้าที่จริงจังพร้อมกับมีประโยคอีกหนึ่งคำว่าพวกนายไม่เคยได้ยินหรือไงนี่คือปรากฏการณ์โดเซนาเคยได้ยินหรือเปล่าทุกคนเนี่ยถึงกับตกใจพร้อมกันว่าอีหยังวะในระหว่างที่ทุกคนกำลังเออเออแล้วก็งงอยู่นั้นคิงก็รีบหันหลังและก็เดินจากไปพร้อมกับพูดอีกครั้งหนึ่งว่าฉันจะพูดเพียงแค่นี้ถ้าเรายังอยู่ที่นี่มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ร้ายแรงก็ได้คือจะหนีครับแต่ว่าหาคำพูดไม่รู้เรื่องอ่ะตัวเองก็น่าจะไม่รู้เรื่องด้วยว่าตูพูดอะไรออกไปคิงยังบอกอะตอมิกซามูไรทิ้งท้ายเอาไว้อีกว่ารักษาชีวิตของนายเอาไว้เพื่อวันพรุ่งนี้เถิดคิงเนี่ยกำลังจะเดินจากไปได้แล้วครับอะตอมิกซามูไรก็งงๆอยู่นะก็เลยตะโกนถามคิงว่าเดี๋ยวก่อนคิงฉันยังไม่ไม่เข้าใจ ยังไม่เสร็จธุระกับนายด้วยนะคิงก็หันกลับมาตะโกนใส่อะตอมิกซามูไรทันทีด้วยสีหน้าที่โกรธนะเหมือนจะโกรธตอนเนี้ยฉันบอกนายแล้วไงว่าไม่ต้องการที่จะต่อสู้ไม่งั้นจะมีคนตายเกิดขึ้นโลกใบนี้ตอนนี้มีสิ่งที่สำคัญมากกว่าเรากำลังอยู่ที่นี่แล้วเรากำลังมัวทำอะไรอยู่ทำอะไรที่นี่แล้วเราควรจะทำอะไรต่อไปทำยังไงต่อนี่อะตอมิกซามูไรก็ถึงกับงงงงว่า มันพูดอะไรแล้วฉันควรจะทำอะไรต่อไปเนี่ยอะตอมิกซามูไรนี่น่าจะเป็นประสาทแดกแล้วนะตอนนี้ยาพาราน่าจะเข้าแล้วล่ะคิงเนี่ยกลัวอะตอมิกซามูไรยังไม่เข้าใจเลยอธิบายซ้ำต่อไปอีกว่านายน่าจะเข้าใจดีนะเพราะเราคือฮีโร่อะตอมิกซามูไรก็นิ่งไม่ไม่รู้จะพูดอะไรยาพาราน่าจะเข้าแล้วเข้าผมนี่แหละเข้าแอดมินก่อนอะตอมิกซามูไรแล้วล่ะตอนนี้เออผมก็น่าจะน่าจะเป็นแล้วน่าจะเป็นประสาทแดกเหมือนกันแล้วล่ะคิงกำลังจะใช้โอกาสนั้นในการเดินหนีอีกครั้งอะตอมิกซามูไรที่งงๆอยู่ก็บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคิงคิงก็หยุดนิ่งทันทีครับในระหว่างนั้นคิงคิดในใจว่าโอ้ยแค่นี้มันคงทำให้ฉันหนีไปไม่ได้สินะคิงยังคิดในใจต่อไปอีกถ้าหากคิงสารภาพว่าตัวเองไม่ได้แข็งแกร่งพวกเขาจะปล่อยคิงไปไหมนะหรืออาจจะกระทืบคิงแต่ก็เดาไม่ถูกครับบางทีอาจจะโดนหั่นเป็นชิ้นๆก็ได้กลายเป็นลูกเต๋าตุยไปก็ได้ตอนนี้คิงก็กลัวเหมือนกันครับอยากจะหนีไปแบบเนียนๆแต่ก็ <laughs> จะตายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยตัวเองเนี่ยตอนนี้ในใจของคิงอยากจะสารภาพให้มันจบๆไปแต่ก็กลัวนั่นแหละครับกลัวตายอ่ะเนาะแต่คิงก็งงงักเป็นบกกึกบกกักมันเป็นบกกึกบจักอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วคิงก็หันไปที่อะตอมิกซามูไรกำลังจะอ้าปากคุยกับอะตอมิกซามูไรครับอะตอมิกซามูไรเนี่ยก็ห้ามคิงทันทีครับว่าคิงฉัน ไม่เป็นไรฉันเข้าใจนายแล้วมันก็จริงของนายนะฉันเนี่ยผิดเองคิงเนี่ยงงไปใหญ่เลยครับว่ามันเข้าใจได้ยังไงตูยังไม่เข้าใจตัวเองเลยอะตอมิกซามูไรไม่พูดอะไรต่อครับหยิบแอปเปิลออกมาจากกระเป๋าของตัวเองแล้วก็ยื่นให้คิงดูว่านี่คือแอปเปิลอยากจะให้นายนั้นลองตัดให้ฉันดูหน่อยคิงก็พูดกลับคืนมาทันทีว่าฉันใช้ดาบไม่ค่อยเป็นอะตอมิกซามูไรก็บอกกลับคืนมาว่าไม่เป็นไรหรอกนะฉันแค่อยากจะดูวิธีการตวัดดาบของนายเท่านั้นฉันน่ะอ่านความสามารถของคนจากวิธีการตวัดดาบของคนคนนั้นคล้ายๆกับการอ่านลายมือนั่นแหละมันทำให้ฉันมองออกทันทีว่าคนคนนั้นแข็งแกร่งขนาดไหนมีวิถีชีวิตแบบใดใช้ชีวิตมาแบบใดสุดจัดหรือเปล่าคิงสามคนที่ฉันรับมาเป็นลูกศิษย์ก็ใช้วิธีนี้แหละในการตัดสินเพื่อรับพวกเขาฉันน่ะอยากจะรู้เหลือเกินว่านายมีวิธีการตวัดดาบอย่างไรกระบวนท่าแบบไหนขอร้องละลองตัดแอปเปิลเพื่อฉันหน่อยสักครั้งจะได้ไหมให้ฉันได้เห็นกระบวนท่าของนายที่เถอะขอร้องละนี่พูดยาวขนาดนี้นี่ขอละนะ และหลังจากนั้นคิงก็ได้นั่งลง จับดาบของอะตอมิกซามูไร ด้านหน้ามีแอปเปิล เหล่าลูกศิษย์ของอะตอมิกซามูไรนิ่ง แทบจะไม่หายใจเลย พวกเขาเห็นคิงขยับจับดาบเอาไว้แน่น คิงตั้งกระบวนท่า พร้อมที่จะตวัดดาบใส่แอปเปิลนะ คิงงึกงึกงึกงักจะชักดาบออกมา ผ่านไปหนึ่งนาที สองนาทีสิบห้าวินาที สองนาทีสี่สิบนาที คิงวางดาบลง ไม่เห็นมันทำอะไรเลยเมื่อคิงวางดาบก็ลุกขึ้นพร้อมกับหันหลังทันทีจะเดินจากไปและคิงก็คิดในใจว่าอ๋อฉันชักดาบคาตานะนั้นไม่ออกเออตั้งท่านานจนเหน็บกินแขนกินขาไปหมดโอ้โหไม่ไหวแล้วแถมยังโดนจุดจุดจ้องจ้องนี่ประสาทจะแดกแล้วนะนั่นนะท่าทางงึกงึกงึกงักก็ทำไปหมดแล้วโอ้จบแล้วล่ะเราทำได้ทุกอย่างเท่านี้จริงๆเจ้าหมอนั่นมันจ้องเอาซะจนสัมผัสได้เลยจนฉันนี่กลัวไปหมดแล้วไม่กล้าหันกลับไปมองมันด้วยนะเห็นได้ชัดเลยว่าฉันกำลังจะโดนเรียกกลับไปอีกครั้งหนึ่งเออแต่มันยังไม่เรียกเราคือเอาเป็นว่าค่อยๆเดินจากไปแล้วกันแต่เขาคงจะดูออกทั้งหมดแล้วล่ะเนาะแล้วคิงก็เดินจากไป อีหยังวะส่วนทางด้านอะตอมิกซามูไรคราวนี้ไม่เรียกคิงให้หยุดและหันหลังกลับไปลูกศิษย์อะตอมิกซามูไรก็งงว่าอีหยังวะอาจารย์เขามันกำลังจะเดินจากไปแล้วนะท่านคิงเนี่ยอาจารย์ไม่เรียกกลับเลยเหรอและภาพก็ตัดมาครับคิงกำลังเดินจากไปพร้อมกับแอปเปิลและดาบคาตานะของอะตอมิกซามูไรที่วางอยู่คิงค่อยๆเดินจากไปทิ้งให้อะตอมิกซามูไรยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นและภาพก็ได้ตัดมาที่ความคิดของอะตอมิกซามูไรที่กำลังมโนภาพว่าคิงได้ตัดแอปเปิลไปแล้วฉันอ่านทางการตวัดดาบของคิงไม่ออกเลยมองตามไม่ทันเลยแม้แต่นิดเดียวการขยับของเขามันสุดเวอร์วังอลังการงานสร้างได้ถึงขนาดนี้สุดยอดไปเลยคิงแอปเปิลนี้คงไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่ามันโดนตัดไปแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเป็นการตัดที่สมบูรณ์แบบเกินจะจินตนาการได้ไร้ร่องรอยไร้บาดแผลใดๆแม้แต่ฉันเองที่เลือกตัดผ่านแอปเปิลในจุดต่างๆด้วยเทคนิคที่สุดยอดแล้วเมื่อเทียบกับคิงมันเทียบกันไม่ได้เลยความสามารถนี้มันระดับพระเจ้าเลยนะความสามารถที่พาได้แม้กระทั่งช่องว่างระหว่างเซลล์ใครก็ตามที่ได้เห็นการตัดที่เหนือชั้นระดับอะตอมขนาดนี้ก็คงทำได้เพียงนั่งเงียบๆนี่เป็นการตัดที่ทำลายทุกทฤษฎีความเชื่อทั้งหมดกระบวนท่าของเขามันไร้ช่องโหว่สมบูรณ์แบบงดงามเหลือเกินและอะตอมิกซามูไรก็มองไปที่ฟ้าพร้อมกับมีหน้าของคิงปรากฏและคำพูดของคิงก็ลอยมาฉัน ใช้ดาบไม่ค่อยเป็นอะตอมิกคิดในใจสมแล้วคิงนายมันคือสัตว์ประหลาดของจริงและอยู่ดีๆอะตอมิกซามูไรก็หัวเราะขึ้น อยากหัวเราะเป็นภาษาตุรกี นานมากแล้วนะที่ฉันไม่ได้รับความอับอายได้ถึงขนาดนี้ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาทดสอบใครแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าฉันยังอ่อนซ้อมอยู่มากเลยนะ บูชิริว ไมทาจิ อีไอ พวกนายมาเริ่มฝึกใหม่กับฉันตั้งแต่ต้นดีไหม มันเป็นหนทางที่ยากลำบากหน่อยนะ พวกนายพร้อมที่จะติดตามฉันต่อไปอยู่หรือไม่ และเหล่าลูกศิษย์ของอะตอมิกซามูไรก็พูดพร้อมกันว่า ครับอาจารย์ ภาพได้ตัดไปที่คิงอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้คิงกำลังเดินจากไปและคิดในใจว่า เออ พวกนั้นไม่ตามฉันแล้วสินะ ฉันน่าจะไปซื้อยาพาราเอาไว้แก้ปวดหัวแล้วก็นอนหลับสักพักหนึ่งดีกว่า ส่วนทางด้านอะตอมิกซามูไรและเหล่าลูกศิษย์ของเขาตอนนี้มีความมุ่งมั่นที่จะฝึกตัวเองใหม่พอได้เจอกับคนที่แข็งแกร่งเหนือพวกเขาไปแล้ว นั่นก็คือคิงที่สามารถตวัดดาบตัดแอปเปิลเหนือจินตนาการได้ พวกเขาจะต้องมุ่งมั่นพยายาม เพื่อลบล้างความอับอายในครั้งนี้ต่อไป ตอนนี้ดูเหมือนว่าคิงจะเป็นไอดอลของอะตอมิกซามูไรและเหล่าลูกศิษย์ของเขาไปเรียบร้อยแล้วครับ และหลังจากนั้นอะตอมิกซามูไรก็พาลูกศิษย์ของเขามาดูการฝึกซ้อมของบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ว่าฝึกซ้อมอย่างไรถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ และภาพก็ตัดไปที่บ้านของคิง คิงกำลังเล่นเกมแบบชิวๆชิวๆส่วนทางด้านคู่แข่งของคิงก็คือไซตามะที่เลือดขึ้นหน้าแล้วครับ ตอนนี้เล่นยังไงก็ไม่สามารถเอาชนะคิงได้เลยแพ้ทุกตาก็ว่าไปบูชิริวพูดออกมาว่าอะนั่นฮีโร่คนนั้นคือใครกันอะตอมิกซามูไรที่เฝ้าดูเหตุการณ์ก็พูดออกมาว่าระดับมันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน คิงนายแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร จบตอนหมัดที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า อีหยังวะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ ในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามต้นฉบับนะครับ มีในตอนท้ายที่เป็นบทใหม่เล็กน้อยนะในการเล่นเกมระหว่างคิงกับไซตามะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับตอนตอนนี้ ภาพที่สวยขึ้นจนทำให้อารมณ์ของพวกเราในการเสพวันพันแมนเนี่ยอินมากกว่าเดิมครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะ และถ้าหากเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อน อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไป อย่าลืมพูดคุยกัน ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไร พิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวก เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ล่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนและมากๆ แล้ววันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบจริง ๆ นะ รักทุกคนสุดใจเลย